ขอขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องคำหมาสมิง น้องกวินดา และน้องอองลี ขอบคุณมากๆเลยจ้าโกโจ ซาโตรุเป็นผู้ชายที่มีรูปร่างสูงใหญ่ เขามีความสูงที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร และมีใบหน้าที่หล่อเหลาได้รูป ตัวของเขานั้นมักจะคาดผ้าปิดตาหรือสวมแว่นกันแดดอยู่เสมอ เพื่อปกป้องดวงตาที่เป็นสีฟ้าครามราวกับท้องฟ้าที่แสนสดใส เขามีผมเป็นสีขาวเงิน และใบหน้าของเขาดูอ่อนกว่าวัย ยี่สิบแปด ปีของเขามาก เขาเกิดในวันที่ เจ็ด ธันวาคมปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งอันที่จริงแล้วถ้านับตามปี จนถึงปี สองพันยี่สิบ นี้เขาต้องมีอายุ สามสิบเอ็ด ปี แต่ด้วยความที่เรื่อง JujutsuKaisen นั้นเริ่มต้นในปี สองพันสิบแปด ตัวของเขาจึงมีอายุในเรื่องหยุดไว้ที่ ยี่สิบแปด ปี โกโจ ซาโตรุนั้นเป็นที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักกันกว้างขวางในวงการคุณไสย ตัวของเขาประกอบอาชีพเป็นอาจารย์ สอนวิชาคุณไสยแก่นักเรียนในวิทยาเขตโตเกียว และตัวของเขายังเป็นเพียงไม่กี่คนในเรื่อง ที่มีระดับเป็นผู้ใช้วิชาคุณไสยระดับพิเศษ ซึ่งเป็นระดับที่สูงที่สุด นับว่าเป็นหนึ่งในคนที่ร้ายกาจที่สุดในเรื่องก็ว่าได้โกโจ ซาโตรุนั้นนับว่าเป็นตัวละครที่มีความซับซ้อนในบุคลิกภาพสูงมาก ตัวของเขาเวลาที่อยู่ต่อหน้าลูกศิษย์และบรรดาเพื่อนพ้องของเขา เขามักจะเป็นคนที่ขี้เล่นเป็นกันเอง และหยอกล้อเรื่องราวต่างๆ กับบรรดาเพื่อนพ้องและลูกศิษย์ของเขาอยู่เสมอ แต่เขานั้นกลับไม่แสดงความเห็นอกเห็นใจและแสดงความเหี้ยมโหดอย่างเต็มขั้น เมื่อเขาอยู่ต่อหน้าบุคคลที่เขาไม่ชอบ รวมถึงพวกผู้อาวุโสแห่งวงการคุณไสยด้วยตัวของเขามีความมั่นใจสูงมาก ทั้งความสามารถและชื่อเสียงของเขา เขานับว่าเป็นผู้ใช้คุณไสยที่ทรงพลังที่สุดในยุค เขาสามารถเรียกร้องสิ่งต่างๆที่ผู้ใช้คุณไสยธรรมดาไม่สามารถเรียกร้องได้อย่างง่ายดาย อย่างเช่น คำคัดค้านของเขาสามารถทำให้พวกผู้อาวุโสไม่สามารถตัดสินโทษประหารชีวิต ภาชนะของสุคุนะ อย่างอิตาโดริยูจิตัวของซาโตรุนั้นนับว่ามีอำนาจต่อรองที่สูงมากๆ เนื่องด้วยฝีมือ พลังอำนาจ ชื่อเสียง และความสามารถทั้งหมดของเขา จึงทำให้ตัวของเขาเองเป็นที่เกรงกลัวของผู้บริหารระดับสูงและพวกผู้อาวุโสในวงการอย่างยิ่ง ตัวของเขามีความคิดที่จะล้มล้างระบบแบบโบราณในวงการคุณไสย เพื่อทำให้วงการนี้ก้าวหน้าไปอย่างมั่นคงมากกว่าเดิม และเนื่องด้วยเหตุนี้ตัวของเขาจึงเข้ามาเป็นครู เพื่อที่จะสั่งสมลูกศิษย์ที่มากด้วยความสามารถความชาญฉลาด และที่สำคัญเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้สำหรับเขา เพราะตัวของเขาเองก็เคยมีอดีตอันขมขื่นที่ถูกเพื่อนหักหลัง เราต้องเดินคนละเส้นทางกัน จนกลายเป็นศัตรูกันในที่สุดด้วย ซาโตรุนั้นเกิดมาในตระกูลโกโจ ซึ่งนับเป็นหนึ่งในสามตระกูลใหญ่ของวงการคุณไสย ตัวของเขาเมื่อลืมตาเข้ามาดูโลก ก็นับว่าเปลี่ยนแปลงสมดุลของพลังในวงการคุณไสยไปตลอดกาล เพราะว่าตัวของโกโจซาโตรุนั้นเกิดมาพร้อมกับดวงตาริคุกัน ซึ่งเป็นดวงตาที่มีพลังอำนาจสูงมาก และสามารถใช้พลังที่คนอื่นไม่สามารถใช้ได้ตัวของเขามีความอัจฉริยภาพมาก จนถึงขนาดในวัยเด็กของเขา ก็เป็นที่จับตามองจนถูกตั้งค่าหัว และมีนักล่าเงินรางวัลมากมายที่พร้อมจะมาแย่งชิงชีวิตของเขาเพื่อเงินรางวัลเลยทีเดียว สมัยเรียนซาโตรุนั้นเป็นเพื่อนสนิทกับเกโทซุงุรุ อิเออิริโชโกะ ซึ่งนับว่าเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนของเขา โดยที่ทั้งสองคนก็มีความสามารถที่ร้ายกาจในรูปแบบที่ต่างกันโดยที่เกโทซุงุรุนั้นในภายหลังก็ได้เป็นผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษซึ่งนับว่าสูงที่สุดในวงการ ส่วน อิเออิริโชโกะ ก็นับว่าเป็นอัจฉริยภาพด้านการใช้ไสยเวทกลับด้านในการรักษาบุคคลอื่น จึงนับว่าเขาทั้งสามคนเป็นบุคลากรคนสำคัญตั้งแต่สมัยนักเรียนเลยทีเดียว ในสมัยเรียนซาโตรุนั้นสนิทกับเกโทซุงุรุมาก ตัวของเขานั้นเปรียบเสมือนเพื่อนรักและเปรียบเสมือนคู่แข่งกันในที ตัวของเขาทั้งสองคนมักออกปฏิบัติภารกิจคู่กันอยู่เสมอ โดยมีโชโกะคอยรักษาพยาบาลเมื่อพวกเขาบาดเจ็บกลับมา ถึงแม้ว่าความคิดของซาโตรุและซุงุรุนั้นจะดูไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ เพราะว่าซาโตรุนั้นรำคาญในการที่ต้องปกป้องคนที่อ่อนแอกว่าอยู่เสมอ ส่วนซุงุรุนั้นกลับใส่ใจคนที่อ่อนแอแล้วคิดว่าผู้ใช้คุณไสยจำเป็นจะต้องปกป้องคนที่อ่อนแอและไม่สามารถใช้คุณไสยได้ จึงทำให้ทั้งคู่มักจะทะเลาะวิวาทเรื่องนี้กันอยู่เสมอ แต่ถึงแม้กระนั้น เมื่อเวลามีภารกิจมาทั้งคู่ก็ร่วมมือกันอย่างสุดความสามารถ เพื่อที่จะบรรลุภารกิจโดยที่ได้ผลลัพธ์สูงสุด และในครั้งหนึ่งที่เส้นด้ายแห่งโชคชะตาชักพาให้ตัวของซาโตรุและซุงุรุต้องมาพบเจอกับฟุชิงุโระโทจิ พ่อของเมงุมิ ซึ่งเขาเขียนคำว่าพ่ายแพ้ไว้ในชีวิตของทั้งสองคนเป็นครั้งแรก ถึงแม้ว่าโทจินั้นจะไม่ได้มีพลังคุณไสยแบบที่ตระกูลเซงอินนั้นมี แต่ว่าโทจิกลับมีฝีมือที่ร้ายกาจเกินกว่าที่ซาโตรุและซุงุรุนั้นจะคาดเดาได้ ตัวของเขาเสียท่าให้กับโทจิจนเกือบถึงแก่ชีวิต เคราะห์ยังดีที่โกโจซาโตรุนั้นสามารถใช้ไสยเวทกลับด้านได้ในนาทีชีวิต และทำให้ตัวของเขารอดพ้นจากความตายมาได้ ส่วนทางด้านซุงุรุนั้นก็ถูกอัดจนสลบ และทำให้คนสำคัญในภารกิจที่พวกเขาต้องปกป้องนั้นถูกสังหารลง ทำให้ภารกิจล้มเหลวเป็นครั้งแรก และนั่นทำให้โกโจซาโตรุเดือดถึงขีดสุด ซาโตรุนั้นลงมือฆ่าฟุชิงุโระโทจิลงในภารกิจครั้งนี้ และก่อนที่เขาจะเสียชีวิต เขาได้ฝากฝังลูกชายที่จะถูกส่งคืนให้กับตระกูลเซงอินในภายภาคหน้า ให้อยู่ในการดูแลของโกโจซาโตรุด้วยนั่นเอง หลังจากเหตุการณ์นี้ทำให้ตัวของโกโจซาโตรุนั้นแข็งแกร่งแบบไร้เทียมทาน ตัวของเขาสามารถใช้วิชาคุณไสยตลอดเวลาเพื่อปกป้องตัวของเขาเอง และทำให้ตัวของเขานั้นกลายเป็นผู้ใช้คุณไสยที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคได้ และนั่นทำให้ตัวของเขาออกปฏิบัติภารกิจเดี่ยวโดยไม่จำเป็นต้องง้อซุงุรุเพื่อนสนิทของเขาอีกต่อไป ซุงุรุที่เหมือนถูกทิ้งไว้คนเดียว ตัวของเขาก็ออกปฏิบัติภารกิจตามลำพัง และได้เห็นด้านมืดของวงการคุณไสยมากขึ้นเรื่อยๆ จนเมื่อซาโตรุรู้ตัวอีกที ซุงุรุนั้นก็กลายเป็นอาชญากรหลบหนีที่ฆ่าล้างบางหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งจนหมดสิ้น ด้วยเหตุนี้เองทำให้โกโจซาโตรุและเกโทซุงุรุจำเป็นจะต้องเดินบนทางเดินที่เป็นทางคู่ขนานและไม่มีวันมาบรรจบพบเจอกันได้อีก ตัวของเขาจากเพื่อนสนิทกลายเป็นศัตรูที่ไม่สามารถลงรอยกันได้ และนั่นทำให้ซาโตรุรู้ว่าถึงแม้ว่าเขาจะมีความแข็งแกร่งมากมายเพียงใด แต่ถ้าเขาไม่สามารถซื้อใจและปกป้องเพื่อนของเขาได้ มันก็ไร้ซึ่งประโยชน์ ตัวของเขาจึงละทิ้งหน้าที่และบทบาทความสำคัญของตนเอง เพื่อสละเวลาชีวิตส่วนหนึ่งมากลายเป็นอาจารย์ที่สอนเด็กนักเรียนรุ่นหลัง ให้กลายเป็นคนที่แข็งแกร่งฉลาดและไว้ใจได้ เพื่อที่เขาจะปฏิรูปวงการคุณไสยไปตลอดกาล ให้วงการนี้เป็นวงการที่ขาวสะอาดมากขึ้น เป็นวงการที่เชื่อถือได้มากขึ้น และเป็นวงการที่จะไม่ต้องเกิดเรื่องเศร้าอีกต่อไปทางด้านพลังและความสามารถในการต่อสู้นั้น ซาโตรุก็นับว่ายืนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นพลังทางร่างกาย ความเร็ว ตัวของเขานั้นอยู่ในระดับที่สูงมากทั้งสิ้น ตัวของเขาสามารถโจมตีทางกายภาพได้ด้วยพลังที่รุนแรงมากๆ ผนวกกับพลังคุณไสยที่เขาสามารถใช้ได้อย่างคล่องแคล่ว ตัวของเขาจึงมีการต่อสู้ประชิดตัวที่ร้ายกาจมากๆ และตัวของเขายังสามารถเดินทางระยะไกลด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อมากๆ โดยที่ความเร็วนี้แม้แต่อาจารย์อาคุตามิผู้เขียนเรื่องก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าความเร็วที่สูงมากของโกโจนี้เป็นความเร็วที่เกิดจากอะไรกันแน่ โดยที่ตัวของเขาให้ข้อมูลว่าก็เร็วมากนั่นแหละ อย่าจับผิดให้มากนักเลย โกโจ ซาโตรุนั้นนับว่าเป็นเด็กคนแรกในรอบหนึ่งร้อยปีของตระกูลโกโจที่เกิดมาพร้อมกับดวงตาลิคุกันซึ่งเป็นดวงตาพิเศษที่มองเห็นทะลุปลุกโปร่งและยังเกิดมาด้วยความสามารถวิชาคุณไสยไร้ขีดจำกัดล่างหรือมุคาเกนพลังไสยเวทไร้ขีดจำกัดล่างของโกโจนั้นจะทำให้ผลรวมของอนุกรมอนันต์ที่ปรากฏออกมาในทฤษฎีปณิทัศน์ของซีโน่กลายเป็นความเป็นจริงซึ่งสามารถดึงเอาสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงเป็นสิ่งที่เป็นแฟนตาซีอะไรบางอย่างที่อยู่ระหว่างเลขศูนย์กับเลขศูนย์ด้วยกันซึ่งจริงๆแล้วไม่ควรมีอยู่บนโลกให้ปรากฏมีอยู่จริงได้จึงทำให้สมองของผู้ที่ถูกวิชานี้จึงต้องคิดคำนวณซ้ำไปซ้ำมาไม่จบสิ้นจึงมีชื่อวิชาว่าไร้ขีดจำกัดล่างนั่นเองหรือวิชาคุณไสยไร้ขีดจำกัดล่างนั้นจะให้อธิบายง่ายๆก็คงเปรียบเทียบได้ว่าวิชานี้มีผลในการแทรกแซงมวลในระดับอะตอมสามารถทำให้สิ่งที่ไม่มีอยู่จริงกำเนิดขึ้นจริงได้นั่นเอง มูเกนหรือไร้ขีดจำกัดท่านี้ซาโตรุจะดึงพลังที่ไร้ขีดจำกัดขึ้นมาเป็นช่องว่างเล็กๆระหว่างตัวเขาและการโจมตีของศัตรูทำให้การโจมตีของศัตรูถูกดึงเข้าไปยังมิติที่ไร้ซึ่งขีดจำกัดและไม่สามารถเข้าไปโจมตีตัวของเขาได้โดยตรงโดยที่ท่านี้นี้สามารถแยกแยะความอันตรายของการโจมตีได้จากตัวสมองของซาโตรุเองทำให้การโจมตีที่ไม่ได้มุ่งร้ายหรือเป็นการโจมตีที่ไม่ถึงแก่ชีวิตไม่เป็นอันตรายต่อตัวเขาสามารถเข้าประชิดตัวเขาได้ปกติแต่การโจมตีที่มีความรุนแรงหรืออานุภาพทำลายล้างจะถูกหยุดไว้ด้วยมุเกนทั้งสิ้นนับว่าเป็นหนึ่งในวิชาที่ทำให้ตัวของซาโตรุนั้นไร้เทียมทานเลยทีเดียว วิชาคุณไสยไสยเวทหมุนตาม อาร์ โอ หรือน้ำเงินเป็นหนึ่งในแขนงของวิชาไร้ขีดจำกัดล่างโดยที่ตัวของโกโจซาโตรุนั้นจะสร้างสถานการณ์ที่โลกนั้นพยายามแก้ไขกฎเกณฑ์ที่ไม่มีอยู่จริงที่เขาสร้างขึ้นมาทำให้เกิดแรงโน้มถ่วงที่เป็นแรงดึงดูดมหาศาลคล้ายหลุมดำภายในจุดที่เขากำหนดหลุมดำนี้จะมีลักษณะที่มีรูปแบบเป็นสีน้ำเงินจึงทำให้มีชื่อท่าว่า อาร์ โอ หรือสีน้ำเงินนั่นเอง วิชาคุณไสยไสยเวทหมุนทวนอาคะหรือสีแดงหนึ่งในวิชาไร้ขีดจำกัดล่างของซาโตรุซึ่งเป็นด้านคู่ตรงข้ามของ อาร์ โอ ซึ่งเป็นสีน้ำเงินวิชานี้จะให้ผลตรงข้ามกับ อาร์ โอ โดยสิ้นเชิงเมื่อ อาร์ โอ คือสร้างจุดที่เป็นแรงดึงดูดตัวของอาคะจะเป็นการสร้างจุดที่เป็นแรงขับไล่แรงผลักที่รุนแรงมหาศาลเป็นท่าการโจมตีที่มีประสิทธิภาพในการทำลายล้างสูงมากของซาโตรุจุดที่เขาเร่งพลังจนกลายเป็นสีแดงขึ้นมาจะเปลี่ยนปฏิกิริยาทางอากาศและกลายเป็นเหมือนระเบิดลูกใหญ่ที่ทำให้ทางผ่านของวิชาไสยเวทนี้ราบเป็นนาดกลอง เคียวชิคิมุราซากิ รูปแบบว่างเปล่าม่วง ซึ่งท่านี้จะเป็นท่าที่ประสานระหว่าง อาร์ โอ และอาคาเข้าด้วยกัน สีน้ำเงินและสีแดงที่ล้อมรวมกันจะกลายเป็นสีม่วง ปลดปล่อยพลังในเชิงบวกและเชิงต้าน สามารถลบทุกสิ่งทุกอย่างที่มวลวิชาไสยเวทนี้เคลื่อนผ่านได้ นับว่าเป็นวิชาทำลายล้างที่มีประสิทธิภาพสูงสุดของโกโจซาโตรุในขณะนี้ นอกจากวิชาต่างๆแล้ว โกโจก็ยังสามารถกางอาณาเขตได้อีกด้วย โดยที่อาณาเขตของเขานั้นมีชื่อว่า มุเรียวคูโช พื้นที่ไร้มาตร สร้างพื้นที่ที่ไร้ซึ่งขอบเขตการรับรู้ให้ฝ่ายตรงข้าม โดยที่สมองฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ในพื้นที่ขอบเขตนี้จะไม่สามารถประมวลผลสิ่งใดๆได้ มีข้อมูลที่ไหลเข้าไปในสมองอย่างไร้ที่สิ้นสุด ทำให้สมองของฝ่ายตรงข้ามเหมือนกับน็อกเอาท์ไปนั่นเอง ม่านหรือโทบาริ โกโจสามารถสร้างขอบเขตที่สามารถซ่อนตัวผู้ใช้และสิ่งของต่างๆในพื้นที่ที่อยู่ในขอบเขตจากโลกภายนอกได้ เป็นท่าที่จะใช้เมื่อจำเป็นจะต้องปฏิบัติภารกิจภายในตัวเมืองหรือสถานที่ที่มีคนเข้าออกเยอะ เพื่อปิดกั้นคนภายนอกไม่ให้สามารถเข้าออกอาณาเขตนี้ได้ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของโกโจซาโตรุ ดวงตาริคุกันของเขานั้น เป็นดวงตาที่สามารถมองเห็นไสยเวทและสามารถวิเคราะห์วิชาของศัตรูได้ ด้วยการมองเห็นเพียงครั้งเดียว ตัวของเขานั้นเป็นคนที่ติดของหวานมาก เนื่องจากการเริ่มต้นกินขนมและของหวานต่างๆ เพื่อช่วยให้สมองเขาแล่นมากขึ้น แต่การกินไปกินมาในปริมาณมากๆ จึงทำให้ตัวของเขาติดของหวานไปซะอย่างนั้น ด้วยความสามารถของตัวเขาเองที่สามารถทำอะไรได้เองไปซะหมด เขาจึงพยายามที่จะไม่ทำอะไรเพียงอย่างเดียวมากเกินไป และทั้งหมดที่เขาทำนี้ เขาอ้างว่าเพื่ออบรมคนรุ่นหลัง อาจารย์ใหญ่สาขาโตเกียวยากะนั้น เคยเป็นครูประจำชั้นของเขา ในสมัยที่เขายังเรียนเป็นนักเรียนอยู่ ตัวของโกโจซาโตรุนั้นสามารถใช้ไสยเวทกลับด้านรักษาตัวเองได้โกโจซาโตรุนั้นเป็นคนที่มีหน้าตาหล่อเหลาจนทำให้ตัวของเขานั้นฮอตมากๆ ในวันวาเลนไทน์เขาได้ช็อกโกแลตมากเป็นอันดับที่หนึ่ง คือได้ถึง สิบสอง ชิ้น ก่อนที่เขาจะมาปิดหน้าปิดตาและชอบสวมแว่นกันแดดหรือผ้าคาดตาอยู่เสมอ ตัวของเขาเคยเปิดเผยใบหน้าแบบปกติในบทย่อสี่บทก่อนที่จะมาตีพิมพ์เป็นเรื่องยาวในจัมป์ ซาโตรุนั้นติดเป็นอันดับที่สามจากโพลสำรวจความนิยมตัวละครครั้งที่หนึ่ง ด้วยคะแนนโหวต หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบสาม คะแนนเอาล่ะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับโกโจซาโตรุ ซึ่งนับว่าเป็นตัวละครที่มีเพื่อนๆเนี่ยชื่นชอบเขามาเยอะมากๆเลย แล้วก็เป็นตัวละครที่มีความลึกลับซับซ้อนทั้งในด้านบุคลิก นิสัยใจคอ และพลังความสามารถที่น่าจะยังเปิดเผยออกมาไม่หมด ตัวของเขานั้นก็นับว่าเป็นตัวละครหลักที่มีความสำคัญมากๆของเรื่อง และตัวของอาจารย์อาคุตามิเกเกะก็มักจะใส่บทบาทของเขาไว้ในจุดสำคัญสำคัญเสมอ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ และอยากให้แอดมินทำเกี่ยวกับเรื่องมหาเวทผนึกมารอีก ก็อย่าลืมช่วยกันกด subscribe ช่อง Mai'R แล้วก็กดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วย สำหรับวันนี้แอดมินเนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า